จริง
จริง
เอาเลย
เอาพร้อมนะคะ
อ่ะพี่แอมคะวันนี้มาเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์เป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ โอ้โฮแอฟรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้นะคะสำหรับนางมโหธรเทวีค่ะ
อย่างวันนี้ชุดที่ใส่เป็นยังไงบ้างครับพี่แอฟมีความยากง่ายยังไง
โอ้โฮ ต้องเรียกได้ว่าแอฟรู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้มีโอกาสใส่นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าผ้านี่ก็คือปักใหม่เลย
อืม
เนี่ยค่ะปีกแมงทับนี่ก็คือ
ปักมือ
ปักเป็นงานมือปักใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อให้เข้ากับ ชุดของนางสงกรานต์ปีนี้เพราะว่าเป็น ท่านก็ทรงนกยูงนะคะก็เลยเป็นเหมือนปีก
ครับ
เป็นเหมือน ปีกนกยูง
แต่นานมากแล้วเนาะที่ไม่เห็นพี่แอฟแบบแต่งเต็มขนาดนี้
ใส่ชุดไทย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็ตั้งแต่สุริโยไทย
ใช่ไหม <chuckles> ศรี
<laughs>
น
อโยธยา
อะไรตัว
เรศวร ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมพี่แอฟหรือว่า
เออ
หลังจากนั้นก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะเป็นไทยคนละยุคกันค่ะ
พอนานๆทีได้แต่งแล้วเป็นไงบ้างครับพี่แอฟ
อืม
มีความสุขแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดไทยค่ะ
อื มเห็นว่าชุดนี้ก็คือออกแบบให้เลย
หนักค่ะเพราะว่าทุกอย่างเป็นของจริงแล้วก็เป็นของเก่าทั้งหมดค่ะทุกทุกชิ้นส่วนเลยค่ะทุกเครื่องประดับในวันนี้เลยค่ะ
อ่า อ๋อเห็นว่า reference
ตอนแรกก็ กลัวอยู่เหมือนกันว่าเรื่องของน้ำหนักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอเอาเข้าจริงพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีได้ใส่ก็ลืมเรื่องน้ำหนักไปหมดเลยค่ะ
อะไรมันยากสุดครับในการแต่งตัวครั้งนี้ หัวไหมหรือว่าเพราะมันต้องดึง
เอาเป็นว่าแอฟคงเป็นบทบาทที่ง่ายสุดค่ะต้องยกเครดิตให้เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ
อ่าเพราะว่าเห็นว่า reference คือมาจากโบราณจริงๆเลยใช่ไหมคะพี่แอฟอืม
ใช่ค่ะ วันนี้แอฟน่าจะเป็นงาน แบบว่าในส่วนที่ part ง่ายสุดอย่างที่บอกทีมเสื้อผ้าหน้าผมทำการบ้านกันหนักมากแล้วก็ตอนแต่งตัวทุกอย่างก็นุ่งสดค่ะ
อ่า
แสดงว่าทุกอย่างก็อิงทางเขาเรียกว่าอะไรทางตำนานเขาหมดเลยใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะก็คือตามคอนเซปต์เลยค่ะก็คือปีนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ มากับนกยูงค่ะ
อ่ะให้พี่แอฟฝากเชิญชวนครับให้คนมาเที่ยวสงกรานต์ก่อน
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะมาเที่ยวงานสงกรานต์กันที่นี่นะคะที่นี่วันนี้เดียบอยู่ที่ ICONSIAM นะคะกับงานมหาสงกรานต์ วันนี้เป็นวันแรกนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันที่นี่ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้พี่แอฟไปไหนครับ พักผ่อน
สงกรานต์ปีนี้เหรอคะก็อยู่กับครอบครัวค่ะ
เออ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกๆคนด้วยเหมือนกันนะคะช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่เราทุกคนได้มาอยู่รวมกันทุกหลายหลายคนได้กลับบ้านแล้วก็แน่นอนทุกคนมีวันหยุดนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้เวลาช่วงวันหยุดนี้กับครอบครัวกับคนที่เรารักค่ะ
อย่างพี่แอฟเคยมี feel แบบว่าเล่นน้ำปะแป้งอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับพี่แอฟ
ค่ะ
แบบเล่นน้ำสงกรานต์
เล่นน้ำปะแป้ง
มีไหม
อะไรเงี้ยมีไหมมี feel ไหม
มีเคยยิงปืนฉีดน้ำไหมพี่แอฟ
ไม่มีนานแล้วค่ะ
จริงๆมันมีไหมมีปะแป้งมียิงปืนฉีดน้ำขึ้นกระบะอุ้ย
เออ โอ้ยคือ
รู้เลยอ่ะ
มีไหมฮะ
อาฉีดน้ำคงมีขึ้นกระบะยัง
เออ
ยัง
หรือว่าเราจะลองปีนี้
มันต้องได้สักอย่างมัน
แถวแถว ICONSIAM เนี่ยมีไหม
เออ
จริงๆอยากลองไหมลองปลดปล่อยไหมแบบฉีดน้ำสาดน้ำแบบ
ใช่อยากค่ะอยากค่ะ
เออ
โอ้ยยิ่งอากาศปีนี้แอฟว่าโอ้โหทุกคนจะต้องมีความสุขในการเล่นน้ำมาก
หน้าเปียกมากๆ
เออ
ไหนอะคะชวนไปไหนคะ
ถ้าได้อาจจะได้เห็นพี่แอฟแบบ ข้าวสารสีลมเนาะ
ไม่
หรือปืนสีดาบอะ
ๆไม่ค่ะเพราะว่าจะอยู่
ไม่น่า
ICONSIAM
โอเค
โอเคเราต้องพาปีใหม่ไปเล่นน้ำด้วยไหมคะคุณแม่คะ
อ๋อแน่นอนค่ะ
เออคนนั้นน่าจะอยากเปียกนะแม่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเขาเคยร้องขอพี่แอฟไหมครับว่าแบบว่าอยากเล่นน้ำสงกรานต์แบบ
อยากเล่นนะอยากสาดน้ำ
feel แบบสาดน้ำจริงๆต่างๆเนี้ย
ก็ไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ปีนี้เขามี
อืม
request ไหมว่าจะไปที่ไหนแบบอยากไปเองหรือไปแบบต้องพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
แต่ต้องมีแน่นอน
แต่ก็ใกล้แล้ว
ใกล้
เริ่มต้องทำใจไหมฮะเพราะว่าก็ยิ่งโตขึ้นทุกปีทุกปีไงพี่แอฟเออ
ก็คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
อ่
อืม
ค่ะ
า
เขามีข
มันก็มีทั้งง่ายและยากขึ้น
อ่า
อไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรงี้บ้างเนี่ย
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าครอบครัวกับเพื่อนๆก็คือสนิทกันหมดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไปกับเพื่อนก็คือครอบครัวเพื่อนด้วยหมายถึงมีผู้ปกครองด้วยแอฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็คือเรียกว่ายังอยู่ในวัยที่อยู่ในสายตาอยู่เนาะ
ใช่ค่ะแน่นอน
แม่ <laughs>
ตลอดเวลา
เออ
เออ
ค่ะ
เออ
วันนี้ก็เกือบจะมาด้วย
ก็คือเป็นพี่สาวน้องสาวได้เหมือนไปดูคอนเสิร์ต
พี่สาวน้องสาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาเราต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
ได้
เออ
เออเรื่องหนึ่งเรื่องที่
วันนี้เขาก็ตื่นเต้นว่าคุณแม่จะได้แบบใส่ชุดไทยเป็นนางสงกรานต์
เออ อ่า
เขาได้เห็นหรือยังคะเขา
ได้เห็นแล้วค่ะอู้เขาให้ไลฟ์ตลอดเลยค่ะ
เออ
วิดีโอคอลค่ะว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาชอบให้คุณแม่แต่งตัวใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะชอบมากชอบ
อืม
เพราะว่าปกติอย่างปีที่แล้วมีรดน้ำอะไรนะพระรดน้ำพระหรือว่าพระอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปีนี้มีไหมครับ
มีค่ะก็ปกติแล้วก็จะสรงน้ำพระทุกปีอยู่แล้วค่ะแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
อืมพี่แอฟอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละคร
เออ
ล่าสุดมันแชร์เรื่องแชร์จูบกันแบบทุกคนตกใจ
แอฟตกใจกับเรตติ้งมากกว่าค่ะ
เออ
เออ เรตติ้งดีมาก
เขาบอกว่าเรตติ้งสูงที่สุดในละครล็อตหลังข่าว
ใช่ว่าแรงมาก
เออ
โอ้อันเนี้ยแอฟต้องแบบ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยค่ะ
อ่า
มันเป็นความชื่นใจ ที่คนกลับมาแบบว่ารักในการดู
ดูทีวี
อืม
ละครไทย
อืมอืม
แล้วคนก็ให้โอกาสในความเป็นหัวข้อของละครเรื่อง เรื่องง่ายคือเรื่องผัวผัวเมียเมียอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนยอมแบบให้โอกาสเปิดใจแล้วพอดูจริงๆเฮ้ยมันได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดในนามของแอฟคนเดียวนะคะ ก็คือพูดในนามของทีมงานทุกๆคนเลยค่ะที่มีส่วนในเรื่องนี้ค่ะแอฟว่า มันจะ เป็นที่รักของคนดูณตอนนี้ขนาดนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งอะค่ะ
เรียกว่าคิดไม่ผิดใช่ไหมฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แอฟก็จะไม่รับละครแนวนี้เลยอันนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกคิดไม่ผิดเลยที่รับ
ใช่ค่ะค่ะ รู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่รับเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำแล้วค่ะ
อืม อ่า
อืม
จริงๆแล้วสุดท้ายถ้ ผลลัพธ์ออกมากระแสตอบรับจะดีหรือไม่ดีแอฟก็รู้สึกว่า แอฟตัดสินใจถูกแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้ว
อืม อ่าเพราะอะไรเออ
แล้ว เล่าถึงฉากจูบหน่อยพี่แอฟ
เออ
ค่ะ
อืมแต่หลายคนก็ไม่ค่อยเห็นพี่แอฟแบบ
อาจจะยอม
จูบจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะครั้งนี้ทำไมถึง ยอมครับ
จริงๆจริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อ่า
ที่เล่นจริงนะคะแต่ว่าสำหรับแอฟมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะความกังวลความยากมันไม่ได้อยู่ที่การจูบเพียงอย่างเดียววันนั้นจริงๆแอฟเครียดด้วยหลายๆอย่างเลยค่ะคือ
อืม อืม
เพราะว่าเป็นฉากที่บัวบงกช ระบายความเสียใจความอัดอั้นมันคือทุกๆอย่างเลยค่ะมันไม่ใช่แค่เสียใจแค่เศร้าอย่างเดียวแต่มันคือความเจ็บปวดความอัดอั้นกับสิ่งที่อดทนมาสิ่งที่เพิ่งเจอในวันนี้
อืม อืม
คือทุกความรู้สึกแบบ ความรู้สึก108เลยที่พลั่งพลูออกมาและตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่
อืม
<chuckles> คุณทนาย <chuckles>
เข้ามาพอ
<chuckles>
ก็เข้ามาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ดีเออ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความรู้สึกลึกๆว่าเราก็เปิดกับผู้ชายคนนี้ไม่งั้นก็คงไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอฟรู้สึกว่าในแง่นักแสดงอะมันยากมากๆในการรวมหลายๆความรู้สึกแล้วก็การไล่ลำดับความรู้สึกไปจนถึงที่กว่าจะถึงเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่แบบ
อืม อืม
เรารักกันแล้วก็จูบกันอันนั้นมันก็จะง่ายกว่า
อืม
แต่นอกจาก
ของแอฟมันร้องไห้ไปด้วยแล้วเราก็ต้องมีหลายๆความรู้สึกในนั้นน่ะ
ท่าฉากจูบและท่าของแม่แอฟอะค่ะแบบหลายคนเขาแซวว่าแบบ มันเป็น curve ได้มันดูแบบเซ็กซี่มาก
อ่า <chuckles>
แต่อันนั้นไม่ได้ตั้งใจ
คนดูรายละเอียด
อันนั้นคือมันต้องจัดสรีระยังไงแบบ คือวะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษ
ดูละเอียดนะคะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษผู้กำกับเลยละกันค่ะ
เออ
โทษพี่สันเลยละกันค่ะเพราะว่าพี่สันเป็นคนดีไซน์
เป็นท่านั้น
ให้นางเอกนั่
อ่า
ง แบบว่าจิบไวน์
อ่า
อยู่บนเคาน์เตอร์ครัว
โอเค
ค่ะแต่จริงๆพี่สันก็เลือกจุดนี้เพราะว่าบอกว่า มันเป็นจุดที่ครัวเปรียบเสมือนเป็นชีวิตของบัวบงกชเลยค่ะบัวบงกชใช้ชีวิตวนลูปอยู่แต่ในนั้นซักผ้าล้างจานทำอาหารทำขนมคือทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเขาอยู่ตรงนั้นแล้วพี่สันก็ทิ้งท้ายว่าแล้วความรักเขาก็เกิดตรงนั้น
เออเรียกว่า
กี่เท
แล้วเห็น
เออ
ครับพี่เอ
คนแซวไหมคะ
แต่จริงๆเขาก็โดนยื่นใบหย่าตรงนั้นเหมือนกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นคนแซวไหมคะแบบโอ๊ยทำไมแบบ
ท่าเธอเป๊ะขนาดนี
มันต้องทำมันเป๊ะ
อ๋อแต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆตอนนั้น
้
เออ
โฟกัสอยู่แค่แบบ เราเจออะไรบ้างเราเจออะไรอยู่แล้วผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเรา
เออ
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันไปตามอารมณ์ของบทใช่ไหมพี่แอฟณตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อาจจะโปสเตอร์อาจจะยกความดีให้พี่สันหรือเปล่าเขามองขาดเนาะแม่
ค่ะ
แล้วคนก็ยังแซว
ค่ะ
เออ
ว่าแล้วตัวจริงจะดูได้ไหมฉากนี้
เออ ไว้
อ๋อต้องได้ค่ะ
เอ
ดูอย่าง
มี feedback มาเลย
ดูหรือยังครับพี่แอฟ
ค่ะดูค่ะดู
ตัว
เพราะว่าไวรัลมันเยอะเต็มโซเชียลไปหมดเขาต้องเห็นบ้างละค่ะเนี่ย
ค่ะ ดูค่ะ ต้องดูค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างกับที่ปรึกษาละครของเราคนนี้
เขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเก่งมาก
เออเขาทนดูได้ใช่ไหมคะแม่ขาเขาทนดูได้เนาะ
ค่ะ ไม่รู้ทนหรือเปล่าแต่ว่าก็ดูค่ะ
เขาปิดตาอย่างนี้ไหมครับพี่แอฟ
ไม่แน่ใจไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออแต่เขาก็ชมเนาะว่าแบบดีมากเก่งมาก
ค่ะเพราะอย่างที่บอกก็มีอะไรก็ปรึกษาตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะติดตามผลงาน
ค่ะ
อย่างพี่แอฟได้เล่าให้เขาฟังก่อนไหมครับว่าวันนี้จะแบบอาจมีฉากอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
คือปกติคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าจะไม่ว่าจะฉากรูปแบบไหนก็เล่าตลอดค่ะ
อืม ให้ทำใจไว้ก่อนเนาะให้เขาทำใจไว้ก่อน
ไม่หรอกค่ะก็เป็นการบอกเล่าปกติ
เออ อืม
หลังจากนี้มันจะเริ่มเพิ่มเติมไปกว่าเดิมไหมครับ
เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็มีอีกค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือแจ้งให้ทราบหรือว่ายังไง
แจ้งให้ทราบ
บอกให้รู้
ใจทราบ
<laughs> เตรียมไว้เพื่อทราบ
มีอีกนี่คือจะแบบมากกว่านี้หรือว่าแบบมันจะระดับนี้ไป
เออ เออ
อืม
เออแม่ไม่อยาก spoil อ่ะเออ
อยากให้ติดตามค่ะอยากให้ติดตามค่ะ
ส่วนใหญ่จะ take เดียวผ่านเลยไหมครับพี่แอฟถ้าสมมติ love scene อะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่อะค่ะส่วนใหญ่เพราะว่า
อืม
อารมณ์มันเยอะอะค่ะแอฟว่าพี่สันก็ค่อนข้างเข้าใจแล้ว พี่สันเป็นผู้กำกับที่จะรู้จักธรรมชาติของนักแสดงแต่ละคนน่ะค่ะ
อืมอย่างทางตรีเองเขาเกรงไหมฮะที่จะแบบต้องมา love scene กับพี่แอฟอะไรเงี้ย
ก็ตรีก็บอกว่าตรีเกร็งนะคะแต่ว่าแอฟเห็นเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นได้เลยเขาก็ไม่เห็นเกร็งเลยนะ
เออ เออแต่เขาก็เหมือนแอบเกรงใจทางคนของเราเหมือนกัน
เออ
เหรอคะไม่หรอกค่ะถ้าเขาจะ
เออ
อืม
เกรงใจส่วนใหญ่ตรีก็ชอบพูดว่าเออเขาเกรงใจแอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าคือการทำงานเราเต็มที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้แบบโฟกัสกับบทได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรีก็ทำได้แบบเต็มที่จริงๆแล้วมันก็ช่วยส่งอารมณ์ซึ่งกันและกันค่ะ
อ่า อ่า
หลังจากนี้เรื่องแบบแนวนี้พี่แอฟจะรับอีกไหมคะถ้าแบบมีติดต่อมา
แนวแบบสามี
แนว
สามี
ภรรยาอย่างเงี้ยเหรอคะ
สามีภรรยาผัว
หรือว่า
แล้วแต่บทเลยค่ะ
เมีย อ่า
คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็น แนวนี้แต่มันสร้างประโยชน์ให้คนดูแอฟก็คงสนใจค่ะ
อืม
หลังจากนี้มีต่อต่อเลยไหมครับพี่แอฟ
ยังค่ะยังค่ะ
ยังพักก่อนเนาะ
อื
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
มโอเคไหมโอเค
ที่หมอลักษณ์ดูดวงของราศี
อะไรนะ
อ๋อ
พี่แอฟอะว่า
อ๋อโอเค
ค่ะ
ปีนี้ให้แบบคนที่มีคู่ให้รวบรัดแต่งอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟมีความคิดเห็น
คนมีคู่ให้รวบรัดแต่ง
ให้รวบรัดอ๋อค่ะ
ราศีของพี่แอฟ ที่หมอลักษณ์บอกว่า ถ้าคนมีคู่อ่ะเขาจะให้แบบ แนะนำให้แต่ง
ให้แต่งเลยให้รีบแต่ง
อ๋อค่ะ
คิดไหมคะแม่
รีบแต่งไหมฮะ
เออ
ที่ถามไปเมื่อวันเสาร์พี่บอกยังไม่ได้ดูอะครับ
เออ
ที่บอกว่าลืม เป็นยังไงบ้าง
ก็อยู่กับอาจารย์ตั้งแต่วันนั้น
อ่า
ก็ได้ยินแค่นี้ก็รู้สึก เออมันเป็นสิ่งดีๆรู้สึกเป็นสิริมงคลก็
เออ
happy แล้วค่ะ
โอเค
ก็เลยต้องทำตามนิดนึงเนาะ
อุ้ย
ค่ะทำยังไงอะคะ
ว่าอาจจะ
อันนี้ต้องของผู้ชายหรือเปล่า
ให้รวบรัดแต่งอย่างเงี้ยแม่
เหรอคะ แอฟไปรวบใครเดียว
จริงๆพอหมอลาเขาพูดมาเราเขามีแนะนำต่อไหมครับหลังรายการหรือว่า
เออ
ใกล้แล้ว
ไม่กล้าถามต่อเลยค่ะ
เอาไปแล้ว
เออ
ไม่ค่ะจริงๆแล้วมันก็คือถ้าเกิดเวลาแอฟเชื่อว่าทุกๆคนก็เหมือนกันถ้าเกิดโดนทักแล้วมันเป็นเรื่องดีๆเป็นสิ่งดีๆอะ
ก็ยิ้มยิ้มนะแม่เนาะ
เออเราก็ยิ้มรับแล้วเราก็แค่นี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้วค่ะ
อ่า
แต่มันไม่กดดันใช่ไหมพี่แอฟ
ถ้า ดีกว่าไม่สบายใจ
ไม่กดดันใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่า
ถ้ามีคนพร้อมจะมารวบรัดเรานี่พร้อมแต่งไหมคะ
ว้า ตายละ
ก็ <chuckles> ไม่รู้
เนี่ยกดดันแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้กดดันละ
เออไม่ได้กดดันกับอาจารย์แล้วนะกดดันทางนี้
กดได้คำตอบนี้เออ
ก็อย่างน้อยเราก็อย่างที่บอกค่ะ อย่างน้อยก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีที่มันก็ แปลว่าน่าจะมาถูกทาง
อ่า
ก็เป็นสัญญาณที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็ลุ้นมากว่าน่าจะต้องแล้วล่ะ
แต่ก็ เออ
ชอบเหลือเกินคู่นี้อะไรเนี่ย
เออต้องแก้เคล็ดขึ้นมาเออ
ลุ้นอยากให้แต่งเร็ว
ลุ้นด้วยค่ะ
หลายคนอยากเห็นแม่มีความสุขไปเรื่อยๆไงคุณแม่เออ
ใช่ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่า
อืม
การที่แอฟได้ทำงานที่แอฟทำแล้วมีความสุขแล้วคนดูดูแล้วมีความสุขเช่นเดียวกันหรือการที่คนพูดอย่างเงี้ยค่ะว่าเอออยากเห็นแอฟมีความสุขอันเนี้ยคือความสุขของแอฟค่ะ
อืมก็โอเคขอบคุณนะคัะขอบคุณค่ะแต่
อืม โอเคขอบคุณคร บ <laughs>